สวัสดีตอนเช้าเช้า นี่กับข้าวเรา ไข่ต้มนะคะทุกคน ข้าวเช้าบ่กิน กินไข่ต้มเด้อทุกคนมีประโยชน์ อ่ะ พี่ตุ๊บ โอเค เข้าใจละ ไป
ไปไปมันนั่นไปมันกัด
ยิงมันเหรอบอก ไปจ้ะทุกคน เดี๋ยวยายเตรียมตัวไปวัดกันเลย ไปเบิ่งยายเด้อบัดนี้เด้อ เสริมสวยจักหน่อยก่อน
ใช่ จักรยานใหม่เด้
ฮะ
จักรยานใหม่ไทย
เออ ที่เราสิถ่ายแล้วอยู่ละ แล้วเสริมสวยอยู่แล้ว แล้วสิไปวัดแล้ว อย่าไปย้อมผมนะยาย เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ สวยแล้ว ย้อมมันแดง
แดงแต่มันงามอ่ะ
เฮ้ย ของแท้ วันนี้ไปใส่บาตรด้วยเนาะ
นี่สิไปใส่บาตร
เราสิไปมาใหม่
หาแนวกินไปวัดกัน
เครื่องสำอางแล้ว ไปซื้อแป้งหน่อยไหมเนาะ
ไปก่อน ไปก่อน บ๊ายบาย
สวยค่ะ ไปทุกคนเราไปดูนี่เร็ว ยายมีอะไรให้ดู ไปไปไป นะ เลย ของขวัญใหม่ของยาย ทะเบียนนี่หยังบ่ มีทะเบียนบ่ เอา มีไฟติด ไฟติดตาดำ
มีแต่ที่มีมาอีก
เจ้าคือบ่ติดไฟแล้ว
โอ้ย มันสิไปเรียนใส่นี่ นี่มันไฟนี่ ไฟทับทิมแล้ว
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จั่งสิติด
น้ำได้แล้ว
เออ แทนที่จะติดไฟให้แก แพบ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  นี่ แล้วส่งยายไปวัดกันจ้า ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บรรยากาศตอนเช้า เช้านี้ที่บ้านคุณยาย ตอนนี้ 6 โมงเช้า อากาศกำลังดีเลยจ้า รถประจำตำแหน่งแล้วก็สิมีสองคัน อีกคันหนึ่ง สองคัน คันที่สามอยู่หลังบ้าน นอนเฮ็ดหยังบุ ตัวบ ไปแล้วจ้า เตรียมตัวแล้วจ้าไปใส่บาตรแล้วก็จะไปวัดต่อ ประจำวันยายตื่นเช้านึ่งข้าวตี 5ทำบุญตักบาตร คุณ เฮ้ย
โทรก่อน
ให้เพิ่นเจอไหมล่ะ ก่อนนั่นก่อน เออบ่แม่น นี่ เออ ที่เราเฮ็ดอันนี้ก่อนเด้อมันสิหักยังไงเด้อยายไปจ้า เฮ้ยคนสวย
ยับออกกูจะไปทำบุญแล้วเจ๊
เจิมแน่ล่ะ
เจิมใส่ละเจิมมันพอสิ
เออเราเจิมให้
แล้วสิเหตุลง กำลังค้างไปอยู่
<laughs> เออไม่ให้ไกลแล้วกำลังอั่นบอกเพิ่นห่อหมากห่อพลูให้อยู่ <laughs> เจิมให้แหน่ว่าจั่งซี้
หาช่องอีก
เออค่าซอยอีกก็20 บาทก็ได้ดอก ไปแล้วจ้าแต่งนองแต่งแดงไปแล้ว
เอามาที่รถมันยาก
มันหยำ ไปเดี๋ยวเรามาดูทางนี้กัน
ไปก่อนแล้วนะไปก่อน
มามายายมาวิว
มันไปไล่ขาด
ไปยังไง ส่งดีบ่ถีบแห้ง
มัน
เออ บ่คืออันนั้นติไปไป รถประจำตำแหน่งท่าน คือควายหงุดหงิดหงุดหงิดไปซั่นฮะบัดนี้ โอ้ย ลองบีบแต่ติ้งลิงอย่างดี ไปค่ะทุกคน นู่นคันหนึ่งของยาย เราสิมาคันนั้นก่อน ไปเราไปดูมะม่วงต้นนี้กัน พี่ตูบส่งยายแล้ว อุ่นนางหาวนอนอยู่ปุ่น แค่เชื่อเด้ โอ้ my god ทุกคน จ้าของม่วงอหย่างเด้อบัดนี้ งามค่ะงามแน่ มะม่วงอะไรไม่รู้เต็มต้นอยู่ ดูนะ ดูครับ ย่อยย้ำยางอยู่ทุกคนดูดู ดูนี่ค่ะ ดกมาก ดูตรงข้างล่างค่ะทุกคน ปื๊ด มองอย่างบ่สุกแล้วสิแซ่บบ่บุบัดนี้ โอเคค่ะ ทุกคนดูนี่ เยอะมาก ดกก้อนสุปีได้ดิ ปกติจะไม่เยอะแบบนี้นะคะ ดกมากมาย ดูนะย่อยย้ำยางอยู่ ย่อยยำยางอยู่ ดอกก็สวย ดอกไม้ก็สวย มื้อนี้บรรยากาศดีค่ะทุกคน ตอนเช้า เปิดบ้านให้ยายก่อน มาตู่มาเข้าบ้านแล้ว อึบดูดิจ้า สวัสดีตอนเช้าๆของบ้านคุณยายค่ะทุกคน ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากเลยจ้ะทุกคน พูดนะ ป๊าดงามคัก บกม่วงก็เต็มต้นอยู่ อ่ะดู เนี่ยฟื้นคืนชีพแล้ว ปกติมันจะแห้ง ตามฤดูกาลมัน เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ เป็นดอกแล้วค่ะ กลิ่นหอมเลย ดอกชวนชม ฟื้นกันหมดทุกต้นแล้วนี่ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมารดน้ำมัน นี่กำลังแตกแต่บุหรือแห้งบุ บ้านยายๆก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สวนผักเล็กๆของยาย บรรยากาศลมหนาวขึ้นหน้าหนาวปฏิยามเว้นสิฮ้อน <coughs> ตอนนี้ก็จะร้อน ผักอีตูแล้ว งามคักงามแน่ ปลูกแบบว่าได้กินเลยแหละอยู่ตรงนี้ แค่ชาดา เทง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 ชาชาดา ไป ทุกคน เราไปทำกับข้าวให้ตาดอนไปทำงานก่อน บรรยากาศดี ลมวีวี ฝนสิตกบ่น้อ อากาศบ้านยาย โอเคค่ะทุกคนขอบคุณที่ติดตามนะคะ ยังไงฝากติดตามและฝากชมคลิปด้วยนะคะ รายได้ทุกบาทเราก็จะนำไปทำบุญด้วย ขอบคุณทุกคนนะจ้า ขอบคุณที่กดติดตาม โอเค พี่ตุ่มสวัสดีเร็ว สวัสดีจ้า ขอบคุณแล้วพี่ตุ่มแล้ว ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายครับ